สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณมีอะไรให้ซานต้าช่วยไหมครับ
ตอนนี้ซานต้าเห็นอะไรอยู่ครับ
ซานต้าเห็นว่ามีฟิกเกอร์ซูเปอร์ฮีโร่สองตัว อยู่บนกล่องด้านหลังคุณ ดูเหมือนเป็นซูเปอร์แมนและแบทแมนครับ
อืม และตอนนี้เห็นอะไรอีกครับ
ซานต้าเห็นว่ามีเคสโทรศัพท์หลายอันอยู่ทางด้านขวา ดูเหมือนคุณจะมีเคสโทรศัพท์หลากสีเลย
อืม โอเค และอันนี้ล่ะครับ
ซานต้าเห็นว่ามีนาฬิกาข้อมือสีดำวางอยู่บนโต๊ะ ดูสวยและเท่มากเลยครับ
อืม และอันนี้ล่ะครับ
ซานต้าเห็นว่าโทรศัพท์มือถือของคุณวางอยู่บนโต๊ะ ดูเหมือนคุณจะชาร์จแบตเตอรี่อยู่ใช่ไหมครับ